สวัสดีค่ะ มาพบกับเราเช่นเคยนะคะ ที่ประเสริฐผลยูสด์คาร์สาขาวังสามหมอค่ะ วันนี้มาพบกับเซลล์ต่อยนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ ISUZU D max คันนี้เลยนะคะ จะเป็น D max Blue Power Cab นะคะ Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ราคาผ่อนจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แปดสิบสี่ งวดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ค่ะ ตัวนี้เรามาดูที่ตัวรถกันเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้จะครอบด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมไฟตาตัวนี้จะเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ จะเป็นยางขอบ สิบเจ็ด ค่ะ พร้อมกระจกมองข้าง พร้อมไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้ที่เปิดประตูจะครอบด้วยโครเมียมค่ะ ค่ะ เรามาดูด้านหลังกันเลยค่ะ ตัวนี้จะมีกล้องหลังเดิมจากโรงงานนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามค่ะ ตัวนี้จะมีบันไดข้างด้วยนะคะ ค่ะ เรามาดูภายในกันเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้ามด้วยระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็จะมีปุ่มปรับไฟตาสามระดับนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับโทรศัพท์เพิ่มเสียงผ่อนเสียงได้ค่ะ หน้าจอก็จะแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสค่ะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ค่ะ ตัวนี้จะมีระบบนำทาง Navigator ด้วยนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบแมนนวลค่ะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้ารอบคันเลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ เครื่องเล่นจะครอบด้วยโครเมียมค่ะ เบาะก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ค่ะ ตัวนี้คือภายในค่ะ กว้างขวางมากค่ะ ตัวนี้จะเป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ เป็น ISUZU D max Blue Power Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จัดอยู่ที่ แปดสิบสี่ งวดกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี สี่สูบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรง เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวรถคันนี้ ลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก เจ็ด ห้า ศูนย์ ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ